พี่ดำนี่ไงกูว่าแล้วกูถ่ายวิดีโอมึงไม่มองกูเหมือนเดิมเลย พี่ดำมามีบอกอะไรให้ มิวเปิดประตูแล้วนะ พี่ดำมิวเปิดประตูแล้ว พี่ดำมิวเปิดประตูแล้ว โอ้ยอาบน้ำอยู่ได้คิดว่าตัวเองสะอาดมากไง พี่ดำมามีบอกว่ามิวเปิดประตูแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยสะอาดเกิน มันไม่นอนเลยค่ะเขาอะ